ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วพบว่าท้องฟ้าเหนือยุโรปกำลังเปลี่ยนสมดุลครั้งใหญ่ ประเทศมหาอำนาจหลายชาติเริ่มขยับฝูงบิน คำนวณความเสี่ยง และเตรียมตัดสินใจที่อาจส่งผลต่อทั้งโลก และตรงกลางของทุกอย่าง คือเครื่องบินขับไล่ที่ครองน่านฟ้ามาหลายทศวรรษ แต่กลับมาร้อนแรงอีกครั้งในปี 2025 F16AM ทำไมเครื่องบินรุ่นนี้ถึงถูกพูดถึงอีกครั้ง และทำไมมันถึงถูกนำไปเทียบกับกองทัพอากาศรัสเซียในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ วันนี้ใน Gear Hub เราจะพาคุณเข้าใจทุกอย่างแบบรวดเร็วและชัดเจน ถ้าคุณเพิ่งเข้ามายินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่รวมเครื่องจักรเทคโนโลยีทางทหารและมหาอำนาจโลกไว้ด้วยกันฝากกดไลค์และเตรียมตัวเพราะวันนี้เรื่องเดือดมากเราไปเริ่มกันเลย ในปี 2025 F16AM กลับมาเป็นที่จับตามองเพราะ 3 คีย์เวิร์ดง่ายๆ ราคาถูกใช้งานคุ้มค่าและส่งมอบได้เร็วขณะที่เครื่องบินขับไล่ยุคใหม่อย่าง F-35 เป็นที่นิยมแต่หลายประเทศเริ่มตระหนักว่าการรบสมัยใหม่ไม่ได้ต้องการแค่รุ่นใหม่ที่สุด แต่ต้องเป็นเครื่องที่พร้อมที่สุด และประหยัดที่สุด และนี่คือเหตุผลที่ F16AM กลับมายืนกลางเวที ก่อนพูดเรื่องราคามาดูว่า F16AM ในปี 2025 มีอะไรพิเศษบ้างหลายคนคิดว่ามันเป็นแค่ F16A รุ่นเก่าอัปเกรดแต่จริงๆ แล้วมันเปลี่ยนใหม่แทบทั้งลำทั้งเรดาร์ APG 66 ที่อัปเดตระบบบินใหม่ระบบอาวุธใหม่รองรับ AIM 120 AMRAAM และระเบิดนำวิถีเลเซอร์แถมยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เรียกได้ว่ารุ่นเก่าที่หัวใจโคตรใหม่ แล้วทำไมประเทศในยุโรปอย่างฝรั่งเศสถึงกลับมาพูดถึง F16AM ก็เพราะแรงกดดันจากฝั่งรัสเซียความตึงเครียดในปี 2025 ทำให้หลายประเทศต้องการเครื่องบินที่มีความพร้อมใช้งานสูง รวดเร็วและราคาไม่สูงจนเกินไป แม้ฝรั่งเศสจะมีราเฟลที่ล้ำกว่าแต่ F16AM กลายเป็นตัวเลือกสำหรับสนับสนุนพันธมิตรและสร้างแนวป้องกันในราคาประหยัดแต่ยังคงมีประสิทธิภาพ และนี่คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้ ราคาเท่าไหร่ในปี 2025 คำตอบคือ ถูกแบบน่าตกใจแม้อัปเกรดเต็มระบบราคาของ F16AM อยู่ที่ประมาณ 30-45 ล้านดอลลาร์เมื่อเทียบกับราเฟลที่กว่า 100 ล้าน และ F-35 ที่ทะลุ 120 ล้าน นี่ถือว่าซื้อ F16AM ได้ 3 ลำในราคาของเครื่องยุคที่ 5 เพียงลำเดียว และในปี 2025 ปริมาณรวมกับคุณภาพที่พอเหมาะสำคัญมาก F16AM อาจไม่ใช่เครื่องที่ล้ำที่สุด แต่เป็นเครื่องที่สามารถขึ้นบินได้เร็วที่สุด และพร้อมรบมากที่สุดในราคาย่อมเยา มาดูฝั่งรัสเซียกันบ้างเครื่องบินอย่าง Su-27 Su-30 Su-35 เป็นตัวใหญ่ทรงพลังและโหดมากแต่มีจุดอ่อนคือค่าบำรุงรักษาและชั่วโมงบินแพงมาก และที่สำคัญหลายประเทศไม่ต้องการผูกตัวเองกับเทคโนโลยีรัสเซียในปี 2025 อีกต่อไป เพราะแบบนี้ F16AM จึงกลายเป็นจุดสมดุลระหว่าง ราคา ความพร้อม และความเชื่อถือได้ทำให้หลายประเทศใช้มันเป็นเครื่องบินประจำการในช่วงเปลี่ยนผ่านก่อนก้าวสู่ยุครุ่นที่ 5 อีกข้อสำคัญคือการฝึกนักบิน F16 มีประวัติการใช้งานยาวนาน มีคู่มือเครื่องจำลองและอะไหล่มหาศาลทั่วโลกทำให้การสร้างนักบินใหม่เร็วกว่าเครื่องบินรัสเซียหรือเครื่องบินรุ่นใหม่ที่ซับซ้อนมากๆ คำถามต่อไป F16AM สู้เครื่องรัสเซียรุ่นใหม่ได้ไหม คำตอบคือ แล้วแต่สถานการณ์ถ้าดวลกันในระยะใกล้ F16 ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวแบบสุดๆ แต่ในระยะไกล Su-35 มีเรดาร์แรงกว่าทว่าในสงครามจริงไม่ใช่เครื่องบินสู้เครื่องบิน แต่มันคือ ระบบสู้ระบบ คือเครือข่ายเรดาร์ NATO ระบบแจ้งเตือน สงครามอิเล็กทรอนิกส์และข้อมูลร่วมซึ่งตรงนี้ F16AM ทำงานร่วมกับพันธมิตรได้ดีมาก ในด้านโลจิสติก F16AM ใช้รันเวย์สั้นกว่าฐานเล็กกว่า และซ่อมง่ายกว่าเครื่องบินใหญ่ๆของรัสเซียมากทำให้ประเทศเล็กๆก็ใช้ได้แบบคุ้มค่า ลองจินตนาการสถานการณ์ของปี 2025 โลกตึงเครียดโดรนครองสมรภูมิระบบป้องกันภัยทางอากาศรุนแรงขึ้น และเครื่องบินยุคที่ 5 ยังแพงและมีจำนวนไม่มาก ถ้าคุณเป็นผู้นำประเทศคุณจะเลือกเครื่องไหนขึ้นปกป้องน่านฟ้า คำตอบก็คือ F16AM นั่นเอง อีกปัจจัยที่หลายคนมองข้ามคือ ภาพลักษณ์ทางทหาร เวลาพันธมิตรหลายประเทศมี F16 เหมือนกันมันสร้างพลังร่วมและฝึกซ้อมร่วมได้ทันทีต่างจากเครื่องรัสเซียที่มีประเทศใช้น้อยกว่า อนาคตของ F16AM จะไปทางไหน มันยังคงมีบทบาทอีกหลายปีแต่คงเป็นเครื่องบินช่วงเปลี่ยนผ่านสู่ยุครุ่นที่ 5 แต่ในช่วงที่โลกไม่แน่นอนแบบนี้ มันคือม้าใช้งานหนักที่เหมาะสมที่สุด นักบินหลายคนบอกว่า F16 ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย เพราะห้องนักบินเอียงเล็กน้อย และ control ตอบสนองไวมาก ทำให้รู้สึกเหมือนบินด้วยสัญชาตญาณ ซึ่งไม่ใช่ทุกเครื่องจะให้ความรู้สึกแบบนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่า F16AM ยังคุ้มค่าอยู่ไหมในปี 2025 คิดว่ามันสู้ Su-35 หรือ MiG 31 ได้ไหม คอมเมนต์บอกกันหน่อย และอย่าลืมที่นี่คือ Gear Hub ที่พาคุณรู้จักพลังของเครื่องจักรที่กำลังเปลี่ยนโลก ถ้าชอบวิดีโออย่าลืมกดติดตามและแชร์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่ง แล้วพบว่าท้องฟ้าเหนือยุโรปกำลังเปลี่ยนสมดุลครั้งใหญ่ ประเทศมหาอำนาจหลายชาติเริ่มขยับฝูงบิน คำนวณความเสี่ยงและเตรียมตัดสินใจที่อาจส่งผลต่อทั้งโลก และตรงกลางของทุกอย่าง คือเครื่องบินขับไล่ที่ครองน่านฟ้ามาหลายทศวรรษ แต่กลับมาร้อนแรงอีกครั้งในปี 2025 F16AM ทำไมเครื่องบินรุ่นนี้ถึงถูกพูดถึงอีกครั้ง และทำไมมันถึงถูกนำไปเทียบกับกองทัพอากาศรัสเซียในช่วงสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้ วันนี้ใน Gear Hub เราจะพาคุณเข้าใจทุกอย่างแบบรวดเร็วและชัดเจน ถ้าคุณเพิ่งเข้ามายินดีต้อนรับสู่ Gear Hub ช่องที่รวมเครื่อง